ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปรารบกันทีงเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูกเพราะว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้งยี่สิปีบ้างสิปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมาก มาขอร้องขอให้มีลูกอันนี้อตมาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้อไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆแต่ตามาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกแลาไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวังว่าท่านที่ไม่มีลูกกําลังจะมาขอให้มีลูกกับโปรดทราบว่าตามมาเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกนะเขาทํากันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมมารเนื้ความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ในเพศากัลาวันแม่ชื่อเพราะเพศากกลลา ไอ้กลานี่มันอะไรขเขาแปลว่ายังไงก็ไม่ทราบไอ้วันเนี่ยไปป,ป,ป่าหมายความนี่อยู่ในป่าทรงปราบพระโพธิราชจุมามาให้เป็นเหตุสมบเด็จพระบรมโลกเชจึงทรงตัดเรื่องนี้นะความตอนตอนน้นมีอยู่ว่าท่านโพธิราชกุมามาความจริงคนนี้ทราบไปด้วยนางบรรดาญายโยมพุทธบรษัท <c oughs> และแต่เพื่อนพิสุษทัามาเนนที่กำลังรับฟังรว่าโพธิราช,ชูม,มานี่เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาติชาตินี้ท่านเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างประศัทอยู่เองให้มันสวยสุดงามตามความพอใจ จ้งไน้หาช่างมาออกแบบประสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้างช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมาว่าประสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่กับพื้นดินไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจรรยร์ท่านโพธิราชจุกมายก,ก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าประศาสตรหลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างประศาสตรแบบนี้มากี่หลังแล้วเะนั้นจึงไปเรียกในช่างมาแล้วก็ถามว่าช่างประศาสตรประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ ในายช่างก็บอกว่าประสาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยในอากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้เป็นเป็นหลังแรกท่านโพธิราชจ,จุกมายก,ก็ชมเป็นการให้กําลังใจแล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าตาประสาทหลังนี้แล้วเสร็จมา่ลไรก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว ได้อยากจะฆ่าในช่างโดยมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลังฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นว่าปราสาทหรือบ้านของเรานี้เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจงไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดีแต่การที่สองนี่ว่าตัดมือตัดเท้าของเธอซสก็ดีเธอทําทไม่ได้แต่การที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีวงความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทำงานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านโพธิราชกุมารน,นี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใคร่ชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุมารอง์นั้น <c oughs> ราชกุมารอง์นั้นฟังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวทามขนาดนี้ ขอ,องดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมากระซิบว่าว่าบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทำปร,ร,สระสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยงังช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระราชกุมารองค์นั้นก็บอกว่าที่หลังจําไว้นะถ้าโพธิราชกุมารมาถามว่าประสาทหลังนี้เสร็จแล้วอย่างเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายจีอยบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุมารปรากกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิคธิราชกุมารมาถามก็กลับเรลียนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่น่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสําคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศจจรจันมากเขาจะเห็นรอยเด่นนาอากาศจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมาหาัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นจะไปยังไงข้าพระเจ้ายังยังไม่กราบทูลก่อนในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมาหาัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทาต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากแลวก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่าพราะท่านโพธิราชก็หลงกลสั่งให้คนใช้ที่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ไม่มีแก่นมีความเบาสูงอเอามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลให้ทราบประสาทหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกันจงอย่ามาในที่นี้เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องทําในห้องเงียบๆเ,เพราะเป็นสิ่งมหัศาจรรย์ละเอียดละออมมากถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาปราสาทจะไหวตัวความคิดเจรางเลือผลจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมหาัศาจรรย์จริงๆ แร่งส่งคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาข้าพระเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหาร <c oughs> ท่านโพธิราชกุม,มารหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้นนายช่างก็เข้าไปในทำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องรับทำนกยนต์หมายว่านกอะไรก็นกพยนต์หมายว่าทําเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทักสิบคนพร้อมทับสมพาระพอควรเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครในการขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทําแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกระพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรับสมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยน ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปไปมาผ่านในที่สุดในช่างคนนั้นก็ไปเป็นพระราชาในเมืองน,นั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อยคนที่มีปัญญามากก็ไม่จะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเ,เป็นอว่าเจ้าหนะ้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปพอที่ราชากุมารก็ฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชภูมารดำ่ริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกสืบตระกูลจึงให้คนพระรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทตากป่ามหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับมาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปเจ็ดบ้านอะไรกแล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายคอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเดินบนพระขาวกับพระสงฆ์ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอยพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์ม,มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชทุกุมารก็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพระขาวสมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าก็ม่เดินมองดูพระอานนท์พระอนุนนั้นเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้ามองหน้าก็เข้าใจยิ่งได้ตรัสกับพระเจ้าโพธิราชทุกุมารว่าคอยรื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราชุกุม,มัยก,ก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออกแล้วก็รัตนาองค์สงเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปสู่พระราชาฐานเมื่อไปถึงน้ำมัติการแล้วนัทเทวายอังคาดคืออาหารแกองค์สมเด็จพระปฏิบตแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชจุกุมารังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> <c oughs> กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงกระวะพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมารดาก็ถวาหบังคมไหวพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยไม่กัน เวลาที่ท่านไหว้พระธเ,เจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชจุมามาอาจจะรลกชาติได้สักหนึ่งชาติจึงก่าวทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกกาาดฯสุครั้งที่หนึ่งไหวพระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องและครั้งที่สองเมื่อคราวเป็นรุ่นลุ่มก็ถาวายธรรมสักการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถวายนำ้ำมัตารเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จระจอมไตรจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดําเนินบนพรเขาที่ข้าพระเจ้าผู้รับสมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าจึงได้มีพระพุทธติการตัดถามว่าพธิราชกุม,มารแต่ถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้อัตถาคตเดินขนาที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร <c oughs> ให้โพธิราชจจุกมายก,ก็ตัดตามความเป็นจริงว่าข้าพเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกเสตระกูล จึงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอให้สมเด็จพระจินสีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาวถ้าหักว่าจะไม่ได้ลูกขอองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระขาวพระผู้มีพระพเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตัดว่าราชกุม,มาร พราะเหตุนั้นแตถาคตจึงไม่เดินบนพระขาวท่านก็นเลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธ,ธิการถ่ว่าพระราชโอมานการที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อนเขายิ่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวนวรสรงตรัสแต่ก็ตรงตรัสว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติว่าชาติไหนมีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปฆ่าสัมผภาและลงสัมผภาไปในมหาสมุทร ท่านก็บอกว่าไม่ค่าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยร้อยนี่ต้องไม่ใช่ค่าแล้วอาจจะไปเที่ยวสํำเผากันเวลานั้นปรากฏมีมลมโหด้วนไอ้คำว่าลมโหด้วนนี่มันเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือต้านกำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเลยก็ลมสัำเผาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ําหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามาหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม่พบไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัยแล้วสามีพัญญาสองคนสามีคนหนึ่งพัญญาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีตส์ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารเจนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น ม้อหายมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีมมนมมี่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะน,นั้นก็ไม่มีคนไปถึงไอ้นกก็เลยไม่ค่อยาก,กลัวคนคนเดินเข้าไปใกล้นกก็ทำเฉยๆเพราะไมไม่เคยอันตรายจากคนเลยไม่รู้จักพยามาจุราช เธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมดต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวไม่ไไรู้จะทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารเพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัยวัยต้นคือไข่วัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกและแม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้เม่ัยชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูกแม่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาเทพุัวบริษัทเวลานี้โภชน,นากรและโภชนากรอะไรของเขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็แล้วกัน ไอ้โภชนะโจชนังเนี่ยมันขี้เกียจมันก็แปลว่ากินที่เป็นภาษาแขกภาษาแขกต่มาไม่ค่อยอยากพูดเรียนเหมือนกันเพราะาเป็นคนไทยเราพูดกับภาษาไทยดีกว่าแล้วพวกที่กมาการการกินม่จะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักอย่างนั้นดีไข่ดีล่อก,กันยีปาทะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวคงไม่มีลูกเพราะโพธิราชวรมา,พา,านพระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นหนุ่มเป็นสาวพระธมะวัยแต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคนถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็มันดาญาโยมพุทธบริษัทหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไปได้โปรดทราบว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันแต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่จ้งตั้งใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ พาอได้กินไข่ดะตาใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลลกเป็ดบ้างก็เพิ่งทราบาว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดแม่แม่แมไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากอุตตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงรตดพระห่วงลูกหักคอ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎขุองกรรมถ้าลูกมาจากเทวดาแลืะลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวดาแืะมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกเทาแม้ว่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การรึกษาให้การแนะนําจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแต่ก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีเว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์มารกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไว้ได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้เห็นว่าไม่ดีแต่สิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมแล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลกูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลกูกในความจริงข้อคู่ตัวผัวเมียและพ์ที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิดและสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสียอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกทำไมเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบตอนนิทานกันไปท่านนั้นหลายคนจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนาพุทธ <c oughs> เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง พระองค์เองก็ปล่อยพนิพานการไปนิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอธทิตสมาในกายไปท่านโพธิราชจกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือถ้าท่านบ,บุกฟังท่านคิดว่าร่างกายกับท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้านคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิคือเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริอรยสงฆ์ด้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงศินให้บริสุทธิ์คารวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่ำก็สินห้า ถ้ามันเนนสินสิบพระสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดรว่าจะสินแปดได้ก็ดีพระเรื่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกําลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นนกก็ดีเป็นเทวดาก็ด,เด,กดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็มไดม้ความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานในกําลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอากุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือเ่ือเหลือแต่บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติย่างต่ำสวรรค์ย่างกลางรูมโลกจิตสะอาดที่สุดไปในพานกันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลขบันดาแตนมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับสนิทฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดี